ขนมกล้วยชาเขียวค่ะ วันนี้มาทำขนมกล้วยชาเขียวกันนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งหน่อยนะ เริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้กล้วย1ลูกนะคะ กล้วยหอม1ลูกค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกล้วยชาเขียวกันนะคะ ใช้กล้วยหอม1ลูกค่ะ วันนี้ขอเป็นกล้วยหอมนะคะ จากนั้นเราทำการบดให้ละเอียดเลยค่ะ ตามภาพนะคะ ตามภาพค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้กล้วยหอม1ลูกค่ะ วันนี้เรามาทำขนมทานกันนะคะ บ่ายๆอย่างนี้นะคะ ทำขนมกล้วยหอมทานกันค่ะ บี้ให้ละเอียดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มที่ส่วนผสมกันเลยนะคะ เจ๊กุ้งใช้น้ำตาลทราย1ช้อนค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนนะคะ แป้งอเนกประสงค์1ช้อนค่ะ ตามภาพนะคะ ผงชาเขียวค่ะ แบบ 100% นะคะ เจ๊กุ้งก็ใช้1ช้อนเช่นกันค่ะ จากนั้นเรานำผงชาเขียวมาร่อนให้ละเอียดเลยนะคะ ให้เนื้อเขาเนียนละเอียดเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากจริงๆค่ะ วันนี้ทำกล้วยหอมชาเขียวทานกันนะคะ ส่วนผสมมีเพียงแค่นี้ละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้เนื้อชาเขียวที่เนียนละเอียดแล้วล่ะค่ะ เราทำการบดให้ละเอียดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยหอมชาเขียวของเจ๊กุ้งนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากจริงๆค่ะ เข้ากันดีแล้วล่ะค่ะ จากนั้นนะคะ เจ๊กุ้งก็นำใบตองที่ได้มานะคะ มาทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบกันนะคะ ใครที่ไม่มีเตาอบนะคะ ใช้เป็นกระทะก็ได้นะคะ ใช้กระทะแทนได้ค่ะ นำใบตองใส่ลงไปเลยนะคะ ตามภาพตามภาพค่ะ ไม่ยุ่งยากจริงๆค่ะ เนื้อกล้วยหอมเนียนๆก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามภาพตามภาพเลยนะคะ เราจะอบที่ไฟกลาง 25 นาทีค่ะ ใครที่ไม่มีเตาอบนะคะ ใช้เป็นกระทะได้ค่ะ ใช้เป็นกระทะก็ได้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เราจะได้กล้วยหอมชาเขียวที่หอมแล้วก็อร่อยนะคะ ลองทำทานกันนะคะ ลองทำทานกันดูเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อบเสร็จหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะ ปิดฝาอบเลยค่ะ เจ๊กุ้งจะตั้งไฟกลางนะคะ 25 นาทีค่ะ 25 นาทีนะคะ ไฟกลางค่ะ เริ่มอบเลยนะคะ เราจะหอมใบตองนะคะ หอมชาเขียวแล้วก็หอมกล้วยด้วยค่ะ ได้เวลาเปิดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ กล้วยหอมชาเขียวของเจ๊กุ้งนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ
คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ ไปละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ